คำทำนายโบราณ ขอเริ่มต้นจากการวิเคราะห์เปรียบเทียบ จากการทำนายโบราณ โดยอดีตพระอริยคุณาธาร หลวงปู่เสง ปุตโส ท่านเป็นพระสายธรรมยุทธ์ เป็นศิษย์ของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ซึ่งเรียบเรียงไว้ในหนังสือทิพยอำนาจ มีใจความว่าอย่างนี้ คำทำนายโบราณชิ้นหนึ่งได้เป็นที่ตื่นเต้นสนใจกัน เมื่อประมาณสิบกว่าปีมานี้ ขณะที่เขียนคือปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม มีใจว่า เมื่อพระพุทธศาสนาถึงกึ่ง ห้าพัน ปี นับตั้งแต่พุทธปรินิพพาน พระพุทธศาสนาจะกลับเจริญรุ่งเรืองถึงขีดสูงสุด คล้ายสมัยพุทธกาล จะมีผู้มาบรรลุมรรคผลนิพพาน ถึงภูมิพระอรหันต์ พระมหาธีระโพธิสัตว์ ผู้มีบุญญาภิสมภาร มีอิทธาภินิหาร เชี่ยวชาญทางอภิญญาในสุวรรณภูมิ จะได้เป็นผู้ทำการเผยแผ่ พระพุทธศาสนาไปทั่วโลก โดยเริ่มต้นที่อินเดีย ไปยุโรป และอเมริกา ประชาชนชาวไทยจะหันมานับถือพระพุทธศาสนามากมาย คนทั้งหลายจะนิยมในการฝึกอบรมจิตใจ ประเทศชาติบ้านเมืองก็จะร่มเย็นเป็นสุข ด้วยร่มเงาของพระพุทธศาสนาดังนี้ บัดนี้ก็จวนจะถึงสมัยกึ่งพุทธกาลศาสนาแล้ว เงาเจริญแห่งพระพุทธศาสนาเริ่มปรากฏ ชาวอัสดงคตประเทศหรือชาวตะวันตก กำลังหันมาสนใจในพระพุทธศาสนามากขึ้น แต่ใครเป็นตัวการตามคำทำนายนั้น ยังมิได้ปรากฏแก่วงการพระพุทธศาสนาเลย ขอให้คอยดูต่อไปว่าจะจริงเท็จแค่ไหน ถ้าคำทำนายเป็นจริงขึ้น ก็แปลว่าชาวพุทธผู้ให้คำทำนายนั้น มีทิพยจักขุวิเศษที่สุดได้แน่ๆทีเดียว และตัวการในคำทำนายนั้น จะเป็นบุคคลที่น่าอัศจรรย์ที่สุดของโลกสมัยใหม่ด้วย ข้าพเจ้า เสงปุตโส ได้เรียนถามพระอาจารย์ภูริทัตตเถระหรือหลวงปู่มั่น ว่าคำทำนายโบราณนี้จะจริงไหม ท่านว่าเจ้าพระคุณพระอุบาลีคุณูปมาจารย์ หรือพระอาจารย์สิริจันทเถระจันทร์บอกว่าจริง เมื่อข้าพเจ้าถามถึงความเห็นเฉพาะตัวของท่าน ท่านก็บอกว่าเป็นจริง เวลาก็จวนถึงแล้ว เราคอยดูกันต่อไป เจ้าคณะจังหวัดแขวงเมืองเวียงจันทร์ ใจความของเรื่อง ขอนำมากล่าวไว้เพียงแค่นี้ และเรื่องในทำนองเดียวกัน มีพระองค์หนึ่งท่านเล่าว่า ท่านได้เคยธุดงค์ไปเวียงจันทร์ประเทศลาว ประมาณปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ และท่านได้เข้าเป็นสนทนากับเจ้าคณะจังหวัด แขวงเมืองเวียงจันทร์นั้น ขณะที่กำลังคุยกันอยู่ ปรากฏว่า เสียงของเจ้าคณะจังหวัดองค์นั้นค่อยเปลี่ยนไป จึงได้สอบถามกลับตอบว่าท่านเป็นท้าวมหาพรหม ต้องการจะมาคุยด้วย เพราะเห็นกำลังคุยกันถึงเรื่องพระศาสนากันอยู่ จึงได้ถามว่า ต่อไปพระพุทธศาสนาจะเป็นอย่างไรบ้าง ท้าวมหาพรหมจึงบอกว่าต่อไป พระพุทธศาสนาในประเทศไทย จะเจริญรุ่งเรืองมาก พระมหาเถระองค์หนึ่งเป็นผู้ทรงอภิญญา จะสามารถเผยแพร่พระพุทธศาสนาได้อย่างมั่นคง พระธุดงค์องค์นั้นจึงถามต่อไป ว่าจะสังเกตได้อย่างไร ว่าบุคคลที่ท่านหมายถึงนั้นจะมีลักษณะอย่างไร ตามคำพยากรณ์ของท่าน พระพรหมองค์ที่มาประทับทรงเจ้าคณะจังหวัด ได้กล่าวตอบว่า ก็ขอให้สังเกตดูว่าพระองค์ไหน ที่สามารถไปพบพระพุทธเจ้าได้ ยืนยันว่านิพพานไม่สูญได้ และสามารถสอนคนให้ไปพบนรกสวรรค์ได้ หรือพบพระพุทธเจ้าได้เช่นกัน องค์นั้นแหละที่ตกอยู่ในคำพยากรณ์ หลังจากท้าวมหาพรหมผู้ที่มาโดยไม่ได้รับเชิญได้กลับไป ก็ได้ถามเจ้าคณะจังหวัดองค์นั้น ปรากฏว่าท่านไม่รู้เรื่องเลย บอกว่ากำลังคุยกันอยู่ดีๆก็หมดความรู้สึกวูบไปเลย จึงไม่ทราบ ว่าพูดอะไรไปบ้างเพิ่งจะมารู้สึกตัวก็ตอนนี้แหละ บรรยากาศชาวโลกก่อนเข้าสู่ยุคศรีวิไล นิมิตและสิ่งบอกเหตุอีกหลายอย่าง ที่จะปรากฏ ก่อนที่จะได้พบผู้มีบุญออกมาทำงานใหญ่ อาทิ สัตว์จะเริ่มเข้าใจภาษาคนมากขึ้น เพราะสัตว์จำนวนมากกำลังหมดกรรม หรือเป็นพระโพธิสัตว์มาเกิดเพื่อบำเพ็ญบารมีต่อ ส่วนคนก็จะเริ่มไม่เข้าใจภาษาคนด้วยกัน คือคนส่วนใหญ่ มักจะประกอบกรรมชั่ว ไม่คิดปฏิบัติตามคำสอนที่ดีกัน โรคภัยไข้เจ็บชนิดแปลก จะเกิดขึ้นมาท้าทายวงการแพทย์ ซึ่งหมอสมัยใหม่ก็ยากที่จะเยียวยาหรือรักษาให้หายขาดได้ แต่จะมาแพ้ยาโบราณและอภิญญาของพระโพธิสัตว์ สัตว์ชนิดแปลกๆที่มนุษย์คิดว่าสูญพันธุ์ไป และสัตว์โลกใหม่ๆที่มนุษย์ยังไม่เคยเห็น ก็จะออกมาปรากฏ ยานพาหนะของมนุษย์ที่อยู่ต่างโลกธาตุจักรวาล จะปรากฏเหนือน่านฟ้าโลกมากขึ้นในหลายรูปแบบ ต่อไปชาวธรรมจำนวนมาก จะแยกเดรัจฉีอรัชชีออกจากผู้บำเพ็ญได้ถูกต้อง ดวงดาวต่างๆจะค่อยๆโคจรเข้ามาใกล้ ระบบสุริยะเรามากขึ้น อากาศจะวิปริตแปรปรวน ยิ่งใกล้เวลาที่กำหนดไว้ คือเวลาที่มนุษย์จำนวนมากต้องสังเวยชีวิตกับภัยธรรมชาติและภัยสงคราม อากาศจะมืดครึ้มอย่างชอบกล แม้แต่ในวันเดียวกันก็จะมีอากาศในลักษณะสามฤดู พระพุทธธรรมนาย สามสิบ ปีปัจจุบัน พุทธธรรมนายของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ถึงปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ซึ่งจารึกไว้ในแผ่นศิลา เขตมหาวิหารในสวนมฤคทายวัน แห่งประเทศอินเดีย โดยคณะทูตไทยที่ไปอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุและพระศรีมหาโพธิ์นำมาเมื่อปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ตามคำแปลดังต่อไปนี้ สาธุ อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงพระเมตตากรุณาแก่สัตว์โลก ที่เกิดมาแล้วลำบากยิ่งนัก ในคราวที่พระองค์ใกล้ถึงพระชนมายุ ย่างเข้าปรินิพพานตามกาลเวลา จึงตรัสแก่พระอานนท์ว่า ดูก่อนอานนท์ สัตว์โลกทั้งหลายที่เกิดมา ล้วนแต่ลำบากยิ่งนัก โลกจะยิ่งหมุนเวียนไปใกล้ความแตกทำลายมากเข้าทุกที จนถึงสมัยที่ตถาคตนิพพานไปแล้ว ได้ห้าพันปีเป็นที่สุด เมื่อโลกหมุนเวียนไปได้กึ่งพุทธกาล มนุษย์และสัตว์ทั้งหลายจะได้รับภัยพิบัติสารพัดทิศ เสียครั้งหนึ่งเป็นระยะเวลา สามสิบ ปี ในระยะเวลา สามสิบ ปีนี้ สิ่งที่สาธุชนไม่เคยพบเห็นก็จะได้พบเห็น ยักษ์หินที่ถูกสาปให้หลับสนิท ก็จะตื่นขึ้นมาอาละวาดยิ่งนัก เมื่อใกล้กึ่งพุทธกาลก็จะทวีภัยใหญ่ยิ่งขึ้น มนุษย์นอกศาสนาจะรบราฆ่าฟันกัน ถึงเลือดนองแผ่นดินแผ่นน้ำ แม้ในอากาศก็มีอำนาจภัยจากท้องฟ้า ไฟจะลุกลามเผาผลาญมนุษย์ไม่ขาดระยะ ต่างฝ่ายต่างทำลายกันจนย่อยยับ เหมือนยักษ์กระหายเลือด แผ่นดินแผ่นน้ำจะเดือดเป็นเปลวไฟ แล้วตายกันไปฝ่ายละครึ่ง จึงจะเลิกรา ต่างฝ่ายต่างหมดกำลังลงด้วยกัน ตามวิสัยของยักษ์ร้ายนอกศาสนา ซึ่งถือกำเนิดมาจากสัตว์ป่าใจอำมหิต ส่วนศาสนิกชนผู้ขวัญขวายบุญ เดินตามคำสั่งสอนของตถาคต ก็จะสามารถระงับไม่รุนแรง บ้านเมืองใดที่เคารพสักการะบูชาพระศรีมหาโพธิ์และกาสาวพัสก็จะได้รับความวิบัติเบาบางลงแต่จะหนีธรรมชาติหาผลไม่ เมื่อเริ่มแต่ศาสนาของตถาคตล่วงได้ สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ปีเป็นต้นไป ไฟจะลุกลามจากทางทิศตะวันออกไม่วัดวาอารามสมณชีพราหมณ์ จะอดอยากยากเข็ญ คนบ้านจะเข้าป่า สัตว์ป่าจะเข้ากรุงเมืองหลวงจะร้อนเป็นไฟ ลูกไฟจะตกจากฟากฟ้าเป็นเพลิงเผาผลาญ เหล็กกล้าจะทะยานผุดขึ้นจากน้ำ มหาสมุทรจะชอกช้ำสงครามจะเกิดทั่วทิศศึกจะติดบ้านทหารจะเป็นเจ้าข้าวจะขาดแคลนทั่วแว่นแคว้นจะอดอยากพลูหมากจะหมดเมือง ผู้ปราดเปรื่องจะสูญสิ้น ราชตระกูลและอำมาตย์ราษฎรทุกคน พากันถืออำนาจเป็นกรรมไม่เคารพหลักธรรมโลกแปรปรวนให้นิยมเชื่อถ้อยคำของคนคดโกง คนกล่าวคำเท็จและคนประจบสอพลอย่อมได้รับการเชื่อถือในสังคม คนดีมีศีลธรรมประพฤติตรงประพฤติชอบไม่มีเสียง จะเกิดการจราจรวุ่นวาย ลูกจะพลัดพรากจากแม่ แม่จะพลัดพรากจากลูกโคจะเป็นน้ำ ขี้ขโมยจะเข้าเมือง พระเสื้อเมืองพระทรงเมืองจะเข้าไพร บุคคลใดเจริญด้วยพระเมตตากรุณาไม่เบียดเบียนข่มเหงอิจฉาพยาบาท และประทุษร้ายซึ่งกันและกัน ประพฤติตนในศีลธรรมก็จะพ้นภัยพิบัติ ดูก่อนอานนท์ ตถาคตสงสารสัตว์เป็นล้นพ้นที่มีอายุขัยอยู่ใกล้ยุคกึ่งพุทธกาล ในเวลานั้นจะมีพระมหากษัตริย์ธรรมิกราชผู้เป็นพระโพธิสัตว์องค์หนึ่ง จะเกิดภายในอุปถัมภ์ของพระมหาเถระพระโพธิสัตว์ พระโพธิสัตว์ทั้งสองพระองค์นั้น จะจัดการสถาปนาบำรุงพระศาสนาของตถาคต ในระยะนี้เป็นยุคชาวศรีวิไล ทั้งสองพระองค์นั้นสถิตอยู่ณเบื้องทิศตะวันออกของมัชฌิมประเทศ ผู้มีบุญทั้งสองพระองค์ จะเสด็จเข้ามาบำรุงพระศาสนาของตถาคตเป็นเที่ยงแท้ สมณชีพราหมณ์จะตามเสด็จเป็นอันมาก